ครับวันนี้เรามาสำรวจหน้างานนะครับนะซอย 28 ลาดพร้าววังหิน นะครับ งาน Lili1 Channel นะครับลูกค้าบอกให้ติดวันนี้เลย
แต่ทีเนี้ย สามตัวก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ก็ถ้าเขา
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ของลูกค้าก็จะเป็นรั้วที่ คนขโมยนะครับเป็นแหลมๆนะครับพอแหลมๆปุ๊บเราก็ใช้บันไดตัวนี้เลยนะครับใช้บันไดนะครับพาดไปนะครับแต่เราก็ ผ่านอุปสรรคไปได้นะครับเราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเห็นไหมครับ จะพามาดูนะครับพี่น้อง นะครับแหลมๆนะครับนี่ตรงนี้พอดีระหว่างเหยียบนี่เราก็ต้องระวังนะครับอุปสรรคหน้างานก็มี แค่นี้นะครับนะทำอะไรเราก็ต้อง ระมัดระวังแล้วดูแลกันด้วย ครับโอเคนะครับ มีอะไรดีๆเราก็เล่าสู่กันฟังครับจากช่อง Lili1 Channel นะครับ กับทีมงานช่างเดี่ยว รับประกันคุณภาพนะครับนี่ครับ ทีนี้เราก็ติดรางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย นี้ก็ทีมงาน psi ก็จะเอารางมาส่ง อ๋อแผ่นครับแผ่นโอ้โหพูดผิด โอ โอเคนะครับ บ่ายๆก็เอาแผ่น solar cell มาส่งแล้วครับ P50 นะครับ550 วัตต์นะครับนะทั้งหมด12แผงด้วยกันนะครับโอเคนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นี่เราก็เจาะกาวปรากฏว่าแท่งกาวไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับผ่านฉลุยนะครับเห็นไหมช่างสมพงษ์ นี่เราขันชะเนาะให้แน่นก่อนนะครับ เป็นไงช่างสมพงษ์เลยไหมล่ะกลางแดดเลยตอนนี้โอ้โหปาดเหงื่อหน้าดำเลยนะครับ ขันชะเนาะเสร็จแล้วครับตอนนี้เราก็จะ ลงตะกั่วนะครับ นี่ครับ ตะกั่วละลายนะครับนี่เป็นอีกวิธีที่ไม่รักษานะครับโลกร้อนนะครับนะรักษาควันนะครับตะกั่วนะครับเห็นไหมครับ รับรองครับไม่ต้องไปจุดไฟนะครับนี่ครับลนเลยนะครับ รับรองโอ้โหแจ๋วเลยครับ เอาให้สนิทเลยน้อง นั่นนั่นนั่นนะนี่รับรองนะครับนี่คือวิธีหลักสูตรใหม่นะครับเอาตะกั่วที่เขายาแนวสังกะสีใช่ไหมช่างสมพงษ์ นะแจ๋วเลยนะครับแนะนำกันนะครับนะเราก็รีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่กี่บาทเองนะครับมา10 กว่าบาทเองนะครับมาเผานะครับแล้วก็เสียสุขภาพด้วยนะครับโอเค แจ๋วเลยนะครับ ที่เรามาทำรั้วนะครับ คือลูกค้าติดแผง solar cell นะครับนี่เราก็ตั้งอันนี้ เป็นสีนี้แหละครับ อีกประมาณอีก1 ชั่วโมงเราก็จะได้เห็นรั้วสวยๆนะครับ นี่ครับเราก็ มาทำให้ลูกค้านะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ทำรั้วนะครับทีนี้ก็ทาสีก่อนนะครับโอเคครับ แจ๋วเลยนะครับ นี่ติดแผงโซล่าเซลล์อยู่ นะครับ P50 ก็ ทำรั้วให้หน่อยก็เลยต้องทำรั้วนะครับ เริ่มเจาะกันนะครับนะ นี้เราได้มานะครับ3 เมตรกว่าแล้วนะครับ โอ้นะครับ เจาะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไลค์กด ไลค์ ใช่ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสนใจติดโซล่าเซลล์นะคะ ก็สามารถ
ก็มา ที่นี่ได้เลยครับช่องทางเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ติดต่อที่ช่องทางเลยตรงนี้เล ย เย้